ใช่ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งนี้กัน มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
I love you just the way you are.
โอเคครับก็ห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับเกม มายคราฟ ไม่ได้เล่นนานละ วันนี้ก็มา cast มายคราฟ สักหน่อย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ เปิดมาก็นอนอีกรอบแล้วกัน หน้าจอข้างเด้งขึ้นมาเฉยเลย เอ่อ ไดยินเสียง skeleton ถ้าจำไม่ผิด part ที่แล้วผมก็ว่าจะไปสำรวจ dungeon โอเคครับต่อไปสำรวจ dungeon ตอนนี้ก็มีเนื้อแล้วนะ เหล็กก็รู้สึกว่าจะเผาไว้หรือเปล่าไม่ใช่เผาเนื้อไว้นี่หว่า โอเค มีเหล็ก เตรียมให้พร้อมเลย ไปแล้วละกันสำรวจ dungeon อ่าลงไปดิ อ่าลงไป ทำไมมันมืดจังวะ ผมมีไฟอยู่โอเคมีไฟ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ถ้าผมจำไม่ผิดผมขุดไว้แล้วนะ ไอ้ part ที่แล้วอะ แล้วมันหายไปไหน เกม bug เหรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย โอเคครับดูเหมือนว่าเกมมันจะ bug นะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดจากอะไร นี่เป็นเพราะผมไปอัปเดต มายคราฟ ก็ไม่รู้ เออต้องขุดใหม่หมดเลย แย่แย่ แต่มันก็ดีอย่างนึงนะตอนนี้ของมันไม่หายนี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้แหละ นี่ปลอดภัยแล้ว โอ้ได้เหล็กแล้ว เช็ค เช็คของกระถังน่าจะอยู่ข้างบน ทำดาบเลยก็ได้เฮ้ยโอ้เกาะทำเกาะได้แล้วเปาะก่อนแล้วกัน รองเท้า ได้เกาะเหล็กแล้ว วิวัฒนาการยังไงล่ะ ค่อยไปหาเพิ่มในดันเจียนอย่างน้อยก็มีเกาะแล้ว ทางนี้ยังไปได้อยู่ไหม ไปไม่ได้เราเราไปหาทรัพยากรเพิ่มในดันเจียนตอนนี้เราก็มีคบเพลิงแล้วนะ ทีนี้แหละการผจญภัยมันก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ผจญภัยกับการขุดอะไรสักอย่างในดันเจียน ถ้าทางจะไม่มีอะไร โอ้ มีนี่เอง ยังไม่กล้าลงไป มันอันตราย ถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมีทองอยู่ด้วยนะ เอาละ ทีนี้แหละ อย่ามี jump scare ไม่เอา jump scare นะ ไอ้ creeper ไอ้ creeper มี slime ด้วย ไงตรงนี้มีเหล็กอยู่ ชิ้นหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิด อุ้ย เชี่ย ตกใจหมดเลย ใจหายแวบเลย โอ้โห ไอหานี่ jump scare ต้องพยายามไม่ตกใจ ผมจะพยายามไม่ตกใจ เกือบลั่นแล้วเมื่อกี้ หรือลั่นไปแล้ววะ นี่มาขุดดินเล่นทำไมวะ แมว creeper นะ มีสเกล อุ้ย ชิบหาย เข้ามาดิ เข้ามาใกล้ เข้ามา มีเกาะเหล็กแล้วเว้ย ไม่ตายซะ นี่ไปละ ระเบิดดิ ว้าย ติดอะไรไม่รู้ เชี่ย เกือบตาย แต่ยังดีมีเกาะช่วยครับ มันบั๊ก เสียงมันลดไปเอง อ่า ตรงนั้นมีทองเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปเอาทีหลัง เก็บถ่านก่อน ไปทำคบเพลิงเพิ่ม ลูกไม้ก็จำเป็น เพื่อใช้ในการสำรวจ ถ้าไม่มีมันก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย ต้องสร้างประตูนรกตรงนี้ แบบที่พูดไว้ อ๋อ ผิดอัน ทอง แต่ว่าตอนนี้ก็ครบเซตแล้วนะ แล้วก็เพิ่มความเท่ไปอีก ใส่โล่ แต่ไม่ต้องใส่ดีกว่า ลก ทองก็ไปเก็บไว้ก่อน โอเค ไป ไปสำรวจกันต่อดีกว่า อุ้ย โห เจ็บเลยเนี่ย อ๋อ ไปทางนี้ดีกว่า โอ้โห เหล็กเยอะมาก เหมืองเหล็กเหรอ โอ้ อันตราย ปิดไว้ก่อน อันตรายต่อการขุด เฮ้ย สลาม อย่าเพิ่งมายุ่งกับผมนะ ขอผมขุดก่อน อุ้ยอุ้ยเกือบล่วง เชด โอเค แค่นี้แหละ ไม่น่าล่วงไปแล้วล่ะ ขุดอย่างนี้นะ ข้องตายเหอะ วาย โอ้ดีนะมีเกาะเหล็ก ไอ้ห่านี่ อยู่ดีวิ่งมาอย่างนี้ ชิบหายเกือบตายแล้ว เมื่อกี้ถ้าคิดทันคงวางบล็อกปิดไปแล้ว ไม่ต้องเสียเลือดด้วย โหหิวจะตายอยู่แล้ว กินข้าวหน่อยแล้วกัน อืม เนื้อตัวอะไรไม่รู้ แต่อร่อยจริงๆ ชิบหาย ตกใจชิบหายเลยเมื่อกี้ ไม่น่ามีอะไรนะ ตรงนี้ก็ปิดไว้เลย ถ้าเมื่อกี้กระเด็นล่วงลาวานี่ชิบหายของจริงเลย โซนอันตราย ขอปิดไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไปไม่ได้ โอเค ต้องสร้างประตูแล้ว จังหวะนี้ ปิดไว้ เดี๋ยวเวลาคราฟของเดี๋ยวมีจัมป์สแกร์ไม่เอาไม่เอา ไม่ดีไม่ดีไม่ชอบ เดี๋ยวใจวาย โอ้เหล็กเยอะมาก เราจะคราฟอะไรนะ ลืม อืม ไฟแช็กก็ทำได้แล้ว อ๋อ ไอ้นี่ไว้ทำไฟแช็กเอง อันนี้ฟินใช่ไหมเนี่ย ใช่จริงด้วย หนึ่ง สอง โอ้เหล็กเยอะมาก ไปละ เปิดไว้แหละ ดีละ ทำไรโล่ใช้ไม่ได้หรอกเนาะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไอ้สลัมบอลนี่ไม่ทำอะไร อู้ ตรงนี้ก็มีเหล็กอีกอย่างนั้นเหรอ เหล็กเต็มตัวเลย เดี๋ยว ค่อยสร้างโกเลมแถวประตูนรกแล้วกัน เอากันไม่ให้พวกมอนเตอร์เข้ามาใกล้ เก็บลาวา โอ้อย่างนี้นี่เอง เอาเคลียร์หายหมดเลย ขุด ให้มันกว้างๆเดี๋ยวนะ เอ้า ไม่ได้อะไรเลย เอ้า ไม่ โอ้แย่ว่ะ ต้องไปหาตักลาวาอีก อู้ โอ้ตรงนี้แหละ อู้ สวย ตรงนี้แหละแหล่งลาวาชั้นดีเลย ไปครับอ่ากระถางเหล็กเพิ่มดีกว่า เพราะเหล็กมีมากแล้ว สาม สี่ ห้า หกอันพอละ แล้วก็เก็บของหน่อยแล้วกันเอาเหล็กไปเผาเพิ่มไป มาเพื่อตักลาวา โอเค เฮ้ย ลงแบบรวดเร็ว ปึ๊บ อีกแค่สองบล็อก แล้วก็ไปเอาลาวากันเลย เราได้ประตูนรกแล้ว ไม่มีอะไรมาขวางเราได้แล้วตอนนี้ ยกเว้นกระเด็นตกลาวา เข้ามาดิ สองที โอ้ตีตายยากจัง เฮ้ยใครยิงอะ เป็นไรอะ เฮ้ย โอ้เข้าใจแล้ว เกือบหิวตายแล้ว โอ้อาหารหมดนี่เอง โอ้เกือบตาย ก็ไหวอยู่นึกว่าไข่ตีอาหารหมดนี่เอง แม่เกือบเก้อแล้ว กระถางนี่คราฟมาเยอะมากเลย สำเร็จ ทีนี้ก็จุดไฟเลยแล้วกัน หนึ่งสองสาม นี่ไง สำเร็จแล้ว ประตูนรก เฮ้ยยังไม่เข้าไปนะ ทีนี้ก็ได้ประตูนรกแล้ว เฮ้ยอ้าวเป็นใคร อ่าเป็นใครวะ โอ้ย อุ้ยอุ้ย อ๋อตายห่าไปแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สร้างประตูนรกได้แล้ว อี พีหน้ามาต่อใน นรกนะครับ